มาเจอมเธอครับพบกับเอื้อยสาวน้อยผู้น่าสงสายโอ้โเอื้อยวััมาสนดุดนานอะไรันนั่นเอง ลงเอชีว mm ิตองเคยน่าสงสารฉันก e ็ติดแฉกติดเสียก็ยั่วเหล่าน่าแต่ก็ติดแฉงเปรียบเสมือนสายฟ้าบ้านลงมากลางหาดทรายสายฝนมีแม่แม่ก็มาตายแล้วแม่ก็กลายไปเป็นปลาทูตายยังกอดหูหนูกอดหนู ปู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 ปลาปูที่ไหนมาเรียกปูปูบูอย่างเดียวอ่ะก็แม่หนูไม่ได้เป็นบะช้อนจะได้ชันตอนนี้เรียกแล้วอนน่้เรีอนนีเบทเพ2 EP 2แบบนี้เทิงาเทิ อ,นนอันนี้เป็นใครข้ามีนามหรือว่าเจ้าชายสายยี่แปดเขาไม่จะสายน้ำเพลิงข้าเนี่ยแหละคือเจ้าชายสายท่านาทำอะไรที่นี่อ่ะเรามาเดินดูทุกสุดของประชาชนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่แ hmm. ม่นางเชื่อได้ไหมตั้งแต่ข้าเกิดมาอายุยสิบแปดปีตรงข้ายังไม่เคยมีอะไรกับมนุษย์มาก่อนเลยมาเลยมา อยากจะบอกกับแม่นางจริงๆว่า <What? S 2> รักแรกคือฟันน้อง,อง <laughs> รักกรั้งแรกคือฟันคู่ oh. รักสุดๆคือฟันเธอ oh. แม่นางจะรับเกียรข้าหรือไม่ถ้าข้าอยากจะขอมั่นหมายก็แม่นางด้วยทํามรงค์ไม่น้อยลงเลยถือไว้อยู่ในหนัและอีกเจ็ดวันข้าจะยกวอลช่อฟ้าพร้อมทหารกองเกียรติยศมารับแม่นางแบบิเศกของข้าและที่สำคัญแม่นางต้องจำไว้ให้ดีเราจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีแหวนพวกนี้เท่านั้นเอาละหมดทุลัาของข้าละข้าขอตัวไปก่อน โชคดีไอ้น้องครับผมอีกเจ็ดบอลเขาจะมารับตาวันนีเราจะชาร์จเปเสด็จกับยูนัสเพื่อชื่อชมโง่เขาไม่รู้หรอกว่าเด็กไม้เลี้ยใจไ้การัยเร่องารกระนึ่งันดการกรอนิสิบใีในความไม่แย่ไปที่จะบอกเอาให้สุดเสียงว่าทำอะไรว่าเป็นไร้าวมาดูกันว้าวเด็ดม ถึงตงกดอกไปสุดเสียวันั่งทรไ้ทีาหมลหมด้สองหมดไแล้วเข้ายนี่ยมนยันเร่องเราเป็นแม่เข้าใจไม่ยพูดเมือนแ่่ามามาไม่หมดแล้วเนี่ย ผมกำลันจะเขียนเิ้วหนึ่งดิ้ว่อเลยนะเอาผู้เลยเอาใหม่อารมณ์มานี่นั่งเลยดีมากนั่างธรอะไรอยู่ฮะมารันลำให้แม่จะ้าปเอาๆะรันลำเลยผู้ชายใช่ค่ะน้อยดูสารรูปแกด้วยฮะไม่ได้เทียบเพียงกับลูกสาวเฉลย ้ดยน้ำบอกแกเป็นใครแล้วลูกกล่าวฉันเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นใครสิคะแม่บ้เออเป็น